เด็กหญิง นิยาย
ชีวิตชาตินี้ข้าจะรักท่านเอง บทที่สามสิบหก หลุมพรางของเหล่าสตรีในหมู่บ้านคือกับดักที่มู่ไปหลิวเต็มใจกระโดดลงไปในบันทึกร้อยกว่าปีก่อนบ่งบอกชัดว่าพวกนางมีธรรมเนียมไม่ล่วงเกินคู่ยวนยางหากหมายจะแยกสามีภรรยาโดยอาศัยอุบายแอบแฝงถือว่าผิดต่อหลักการปกครองแต่หากมิได้ตั้งใจหรือเข้าใจผิดสามารถชดใช้แล้วจบเรื่องราวได้ต่อให้มิใช่ธรรมเนียมหมู่บ้านแต่ใต้หล้าล้วนกระทำเช่นนี้ล่วงเกินผู้อื่นต้องชดใช้สามผู้คุมกฎหมู่บ้านน่าจะทราบเรื่องแล้วก็ใครใช้ให้เลือกสถานที่เป็นหอเสาเย่าอันโด่งดังของหมู่บ้านเล่าแทนที่จะชอบธรรมกลับกลายเป็นตบหน้าตนเองฉาดใหญ่ไม่รู้ว่าจอมวางแผนท่านนั้นใบหน้าแดงเถือกไปกี่ส่วนแล้วเรื่องราวตอนนี้ไม่ว่าจะเกิดจากความตั้งใจอันแรงกล้าของผู้ใดก็ตามสุดท้ายก็จะถูกหลับตาข้างลืมตาข้างว่าเป็นการมิได้ตั้งใจอยู่ดีมู่ไปหลิวก็เพียงรอเก็บเกี่ยวผลประโยชน์เท่านั้นสถานที่นี้จะว่าเข้ามาง่ายก็ง่ายแต่ออกยากหากทะเลอะทะล่าเข้ามาพบค่ายกลสามสิบหกดาราต่อให้เป็นเขาเองก็รอดยากแต่หากได้มีเวลาศึกษาสักหน่อยก็นับว่าง่ายดายแล้ว อืมเขาหมายถึงผู้อยากมาเยี่ยมชมหมู่บ้านอย่างน้อยสมควรจะเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านค่ายกลในเมื่อประตูหมู่บ้านไม่เคยเปิดให้คนนอกออกดังนั้นความหมายเดียวคือถ้าคนที่พลัดหลงเข้ามาไม่ตายก็คืออาศัยในหมู่บ้านนี้เท่านั้นและทางออกอีกทางคือเป้าหมายที่แท้จริงของมู่ไปหลิวตั้งแต่ได้เข้ามาในที่แห่งนี้เขาเดินทั่วหมู่บ้านมาหลายวันสอดส่องดูเส้นทางและสิ่งที่สะดุดตามีเค้าโครงว่าน่าจะเป็นสิ่งที่ตามหาอย่างไรก็ตามยามนี้พบเจอแต่หญ้าสมุนไพรต่างๆไม่พบร่องรอยของชิ้นส่วนแผนที่ขุมสมบัติแท้จริงทายได้สองอย่างคือหนึ่งสูญหาย สองถูกเก็บซ่อนในสถานที่ลับเสียงวิ่งตึงตังดังมาจากด้านในบ้านประสาทสัมผัสมู่ไปหลิวบ่งบอกว่าสตรีที่ลงเท้าหนักแน่นเช่นนี้คือฮัวอี้หรานนางหอบหายใจรุนแรงปิดประตูบ้านด้วยสีหน้าแตกตื่น แย่แล้ว มีคนตาย อืม ท่านไม่ตกใจ มีเรื่องใดน่าตกใจ เพียงแค่มีคนตายเท่านั้น ฮัวอี้หรานยกนิ้วให้แก่ความเลือดเย็น เออ นิ่งเฉยนี้ เขาไม่ถามด้วยซ้ำว่าเป็นผู้ใดที่ตาย อย่างไรก็ตาม นางสมควรเล่าให้จบ ผู้ตายเป็นบุรุษห้าคน พี่สาวเหล่านั้นเล่าว่าเป็นนักรบรับจ้างจากเขตแดนสกุลสี พวกเขาถูกแล่เนื้อนับพันชิ้น นักรบรับจ้างสกุลสีมีมากมาย ผู้นำสกุลสีย่อมควบคุมได้ไม่หมด พลังยุทธต่ำชั้นที่สุดคือชั้นราชัน สิ่งที่ล้มพวกเขาคือค่ายกลสามสิบหกดารา อันเลื่องชื่อของหมู่บ้าน สามีถึงได้บอกน้องหญิงอย่างไรเล่าว่า อันตราย ข้าเริ่มกลัวแล้ว สภาพศพพวกเขาไม่น่าชมโดยแท้ กล่าวแล้วเส้นขนหัวอี้หรานลุกชัน ห้าคนที่มาตายเปล่านั้น นางไปทันเห็นสภาพร่างที่ถูกเฉือนเนื้อหนังพันชิ้น ทว่ายังมีลมหายใจอยู่ นางนึกถึงอาหารชนิดหนึ่ง แล้วสาบานว่าจะไม่กินไปอีกนานทีเดียว ท่านมีแผนใดต่อ นางเห็นเขาไม่เคลื่อนไหวใดๆ ก็ออกจะฉงนใจอยู่ไม่น้อย สามสถานที่มีกำหนดเพียงสี่สิบวัน นี่รวมเวลาตั้งแต่มาเยือนหมู่บ้านนี้ น่าจะเกือบสิบวันแล้ว เจ้าของร่างสูงยกยิ้ม รอการชดใช้ตามกฎ ตะวันบ่ายคล้อยลงเหลี่ยมเขา สองสามีภรรยาถูกเชิญมาพบหัวหน้าหมู่บ้านที่เรือน ด้านในมีหญิงชราท่านเดิม พร้อมกับหญิงสาวผู้หนึ่ง ดวงตาข้างหนึ่งของนางเป็นสีเขียวมรกต อีกข้างเป็นสีดำปกติ ผิวขาวซีดเซียว ฮัวอี้หรานสังเกตเห็นเพียงว่าคนข้างกายนางหยุดชะงักครู่หนึ่ง สาเหตุที่มู่ไปหลิวหยุดชะงัก เนื่องจากสตรีผู้นี้มีสายเลือดครึ่งหนึ่งของวิหารเทพโหรา นางอยู่ในหมู่บ้านสตรี เป็นสายเลือดไม่บริสุทธิ์ จึงไม่สามารถเข้าสู่ดวงตาเทพโหราได้ ไม่สามารถหยั่งรู้ใดๆ มีเพียงคำทำนายทายทักที่แม่นยำเจ็ดส่วนเท่านั้น นางหันไปกระซิบบางอย่างต่อแม่เฒ่า แล้วเดินจากไปพร้อมสาวใช้สองคน แม่เฒ่าหันไปพูดคุยบางอย่างต่อหัวหน้าหมู่บ้าน แล้วเดินออกไปเช่นกัน ภายในห้องที่เป็นส่วนตัวของเรือน ยามนี้มีเพียงนาง มู่ไปหลิว หัวหน้าหมู่บ้าน และยอดยุทธคุ้มกายอีกสองคนเท่านั้น หัวหน้าหมู่บ้านนั่งบนเก้าอี้ที่ปูด้วยหนังพยัคฆ์หน้าเกรงขาม หลุบสายตามองจอกชาของตน หมู่บ้านเราล่วงเกินเจ้าสองสามีภรรยา อย่างไรก็ต้องชดใช้ ตามธรรมเนียมหมู่บ้านเราจะเปิดขุมทรัพย์ให้เข้าชม พวกเจ้าสามารถเข้าไปแล้วหยิบหนึ่งสิ่งที่ต้องการออกไปด้วยได้ ขอกล่าวตามตรง ข้าไม่คิดว่าพวกพี่สาวจะให้ข้าโดยสูญเปล่า หัวอี้หรานเอ่ยยิ้มยิ้ม เกรงว่าคงไม่ง่ายดายปานนั้นกระมัง หัวหน้าหมู่บ้านยกยิ้มอ่อนโยน ทว่าแฝงไปด้วยความกดดัน น้องโจ หากอยากเข้าชมขุมทรัพย์พร้อมหนึ่งสิ่งที่ปรารถนา พี่สาวก็ยินดีมอบให้เจ้า ทว่าพี่สาวมีหนึ่งเงื่อนไขเช่นกัน เชิญพี่สาวหัวหน้าหมู่บ้านกล่าว ทิ้งหลิงสุยสามีเจ้าไว้ที่นี่ แล้วข้าจะบอกทางออก หา ให้ข้าทิ้งเขา เจ้ามีดวงชะตาพญาหงส์สามีเจ้าอ่อนปวกเปียก ไม่มีวันพาเจ้าขึ้นสู่กิ่งไม้สูงได้ ให้พี่สาวกำจัดขวากหนามให้เจ้าเถอะ นางเอ่ยอย่างจริงใจ เป็นสตรีเช่นกัน อย่างไรก็อยากสนับสนุนให้อีกฝ่ายได้ดี นี่มิใช่การตัดชุดแต่งงานให้ผู้อื่น แต่นางทำเพื่อผลประโยชน์เช่นกัน หากโจซื่อมีชะตานางพญาหงส์จริง วันหน้าก็ถือได้ว่าเป็นคนคุ้นเคย สร้างมิตรที่มีประโยชน์ อย่างไรก็ดีกว่าการสร้างศัตรูเพิ่ม สถานการณ์ในหมู่บ้านนาง นับว่าอยู่ในสถานะที่ค่อนข้างอันตราย เบื้องหลังคือป่าเขา เบื้องหน้าคือกลุ่มอำนาจนักรบรับจ้างสกุลสวี ที่ตาเฒ่าสวีจิ้งไม่ค่อยสอดส่องดูแลพฤติกรรมลูกน้อง บุรุษห่ำๆเหล่านั้นมักพยายามบุกรุกเข้ามาเสมอ ยามออกนอกหมู่บ้านไปติดต่อเจรจาซื้อขายสินค้าที่จำเป็น แค่เห็นสายตาพวกมันที่มองเหล่าสตรี หัวหน้าหมู่บ้านก็โทสะพุ่งสามจ้างแล้ว หัวหน้าหมู่บ้านต้องการพันธมิตรมากกว่าศัตรู โจซื่อมีดวงชะตานางพญาหงส์ นี่คือชะตาเช่นไร คงไม่ต้องอธิบายให้มากความ หัวอี้หรานในนามโจซื่อนิ่งงัน นางมีดวงชะตานางหงส์ตั้งแต่เมื่อใดกัน พี่สาว ข้ามีชะตาพญาหงส์จริงหรือ คำทำนายทายทักของบุตรสาวท่านแม่เฒ่าไม่เคยผิดพลาด หัวอี้หรานหัวเราะอย่างแห้งแล้ง ล้อเล่นกระมัง คนเช่นนางหรือจะมีชะตาพญาหงส์ พี่สาว อย่างไรข้าก็ทิ้งสามีมิได้ หัวหน้าหมู่บ้านนิ่งเงียบ เพ่งพิศรูปโฉมอันสามัญของหลิงซุย ที่ยืนอมยิ้มเล็กน้อยประดับมุมปาก รอยยิ้มเช่นนี้คล้ายเคยเห็นมาก่อน นางจมอยู่ในความคิดนานหลายเค่อ หลิงซุย หลิงซุย นางเอ่ยเสียงขื่นอย่างจนใจ ที่แท้เป็นเขา เช่นนั้นก็ถูกต้องแล้ว หากสิ้นเขา เจ้าจะเป็นนางพญาหงส์ได้อย่างไร หัวหน้าหมู่บ้านหัวเราะเสียงแผ่วเบา ที่แท้หลิงสุยคือคนผู้นั้น ช่างตบตาพวกนางได้แนบเนียนนัก ที่แท้เขาจงใจกระโจนลงไปในกับดักตั้งแต่แรก สุดท้ายกลายเป็นพวกนางเล่นขวานใหญ่หน้าบ้านหลู่ปานโดยแท้ ต่อให้ยามนี้ขุ่นเคืองก็ไร้ประโยชน์แล้ว ค่ายกลสามสิบหกดารา เขาน่าจะทราบทางแก้ รวมถึงรู้ทางหนีจากที่นี่แล้วเรียบร้อย พวกเจ้าเตรียมตัว รุ่งเช้าข้าจะนำทางไป ฮัวอี้หรานพยักหน้ารับ นางเดินนำหน้าออกไปเร็วรี่ ครั้นจะคิดมากความกับเรื่องในวันนี้แล้ว จิตใจนางจดจ่อกับภาพสังหารหมู่นั่นเสียมากกว่า มู่ไปหลิวอมยิ้มเล็กน้อยก้าวตาม ระหว่างที่เดินผ่านนั้น หัวหน้าหมู่บ้านเอ่ยเสียงแผ่วเบาขึ้นว่า หมู่บ้านเล็กๆของเรามีสิ่งใดให้ยอดบุรุษหมายตา ฝีเท้ามั่นคงหยุดชะงัก คำชมนี้หลิงสุยรับไม่ไหว ที่ต้องการมีเพียงของเล็กๆชิ้นหนึ่งเท่านั้น หัวหน้าหมู่บ้านยกยิ้มอย่างจนใจ เอาเถอะ อย่างไรก็ไม่มีผู้ใดหยุดเขาได้ เขาจะต้องการสักมากน้อย พวกนางคงทำได้เพียงยืนมองเท่านั้น อย่างน้อยเขาก็ไม่ไร้คุณธรรม จนบีบบังคับพวกนางให้จำใจยื่นให้ ถือว่าเขายั้งมือไว้ไมตรีมากที่สุดแล้ว ภูเขาเขียวขจีตั้งตระหง่านอยู่ทางด้านหลังหมู่บ้าน ฮัวอี้หรานสวมอาภรณ์รัดกุม คล้ายบุรุษพร้อมออกเดินทาง มู่ไปหลิวสวมอาภรณ์สีคราม ดูสุขุมลุ่มลึก หัวหน้าหมู่บ้านนำทาง เดินลัดเลาะมาตามเส้นทางปลอดภัย กล่าวว่ามีกับดักและค่ายกลมากมาย อย่าเผลอไปเหยียบเข้าเด็ดขาด เดินตามนางให้ดี รวมถึงดูวิธีการก้าวเท้าด้วยเบื้องหน้าคือประตูศิลาขนาดใหญ่ แกะสลักจารึกคำสอนของบรรพชนที่เคยเป็นหัวหน้าหมู่บ้านมาหลายรุ่น ปลายนิ้วขาวเนียน ลูบบนพื้นที่และออกแรงกด ประตูศิลาขนาดใหญ่พลันเปิดออก สายตาซุกซนระวังภัยของฮัวอี้หรานแอบเหล่มอง ด้านในคือขุมทรัพย์สมบัติอย่างแท้จริง แสงประกายของทรัพย์ทำเอานางสายตาพร่าเลือนไปหมด มีเวลาสองชั่วยาม ทางออกเจ็ดทาง สองทางคือเส้นทางออกนอกหมู่บ้าน ห้าเส้นทางคือทางไปปรโลก พวกเจ้าสองสามีภรรยา หยิบได้เพียงหนึ่งเท่านั้น มากกว่าหนึ่ง ตายสถานเดียว ทางออกสองในเจ็ด บ้าไปแล้วหรือ พี่สาว หัวอี้หรานเอ่ยเสียงอ่อน เจ้าไม่ทิ้งคน ข้าบอกทางออกให้มิได้ นี่คือกฎ หัวหน้าหมู่บ้านเอ่ยเสียงราบเรียบ พลันมีกลิ่นเหม็นไหม้ลอยออกมาจากด้านใน นางกล่าวต่อว่า จิ้งจอกโลกันสายตาไวมาก อย่าคิดเล่นเล่ห์กลใดๆ ในพื้นที่นั้นเป็นของเขาทั้งสิ้น จิ้งจอกโลกัน ประเดี๋ยวนะ มันคือตัวบ้าอะไร ขอบคุณหัวหน้าหมู่บ้าน มู่ไปหลิวเอ่ยขึ้น จากนั้นออกแรงลากกึ่งจูงหัวอี้หราน ผู้ไม่ยินดีเข้าไปแล้ว ประตูศิลาปิดลง ไร้สรรพเสียง ดวงตาสีแดงเพลิงคู่หนึ่ง จับจ้องมายังคนทั้งคู่ ร่างจิ้งจอกที่มีไฟลุกท่วม ยืนอยู่บนยอดสุดของขุมทรัพย์นี่เป็นถ้ำใต้หุบเขาที่สว่างเรืองรอง ด้วยแสงสีทองของทองคำ หัวอี้หรานไม่กล้าคำนวณเม็ดเงินออกมาด้วยซ้ำ นางกลัวตนเองจะเป็นลมกับมูลค่า รีบหาเถอะ แต่ได้แต่อย่าเพิ่งเก็บ ว่าแล้วฝ่าบาทแคว้นมู่ก็ออกแรงรื้อหา มันเป็นเช่นไร น่าจะเป็นแผนที่ หรานเอ๋อลองมองดูหนึ่งชั่วยามผ่านไปอย่างยากลำบาก หัวอี้หรานนึกอยากทิ้งตัวลงนอนด้วยความเหน็ดเหนื่อย สาบานได้ว่านางพยายามรื้อค้นอย่างดีแล้ว แต่ก็ยังไม่ทราบว่าของที่ต้องการนั้นมีรูปร่างหน้าตาเป็นเช่นไรกันแน่ ร่างบอบบางนั้นนั่งลงพลางทุบน่องขาเรียว คิดจะพักสักหน่อยก่อนค่อยลุยค้นต่อ มู่ไปหลิวยิ้มจางๆ เป็นเชิงบอกว่าให้นางพักก่อน ไม่ไหวก็ไม่เป็นไร เขาหาได้ ถ้าครั้งนี้ยังไม่พบ เกรงว่าต้องหวนกลับมาที่นี่อีกครั้งเท่านั้นเอง หัวอี้หรานเอนหลังพิงกับผนัง ครุ่นคิดว่าถ้านางเป็นคนซ่อนบางสิ่งที่ล้ำค่า นางจะเลือกซ่อนที่ใด แน่นอนว่าต้องซ่อนอย่างมิดชิด ไม่สะดุดตาผู้ใดทั้งสิ้น หรือแท้ที่จริงแล้ว แผนที่นั้นไม่เคยมีอยู่ อาศัยสิ่งรอบข้างบ่งบอกเท่านั้น อาจจะซุกซ่อนอยู่ในภาพวาด ในลวดลายแจกัน ซ่อนอยู่ในหนังสือสักหน้า มู่ไปหลิวเห็นใบหน้างามมีเหงื่อซึมตามไรผม ก็รู้สึกเห็นใจ เขาเดินมาใกล้ๆ พร้อมยื่นผ้าเช็ดหน้าซับเหงื่อให้นาง เขาเองก็นั่งพักเช่นกัน จิ้งจอกโลกันจับจ้องคนทั้งคู่ไม่วางตา ท่วงท่าพร้อมจู่โจม หากเกินกำหนดเวลา และหยิบมากเกินกว่าหนึ่งชิ้น ดวงตาคมกวาดมองรอบๆ ทอดถอนใจเล็กน้อยที่ยังหาไม่พบ ท่านผู้เฒ่าซ่งช่างขยันซ่อน ให้ผู้คนตามหาโดยแท้ ประเดี๋ยวนะ ซ่งชิงเต๋อ ดวงดาว ชื่อของเขามีคำว่าดวงดาว ใบหน้าหล่อเหลา เงยมองไปยังด้านบนของถ้ำ ผนังด้านบนนั้นประดับด้วยหินสีต่างๆ หากสีเขียวคือทุ่งหญ้า สีเหลืองคือผืนปฐพี สีแดงคือดวงอาทิตย์ สีน้ำเงินคือลำธาร หรานเอ๋อ เตรียมจานฝนหมึก พู่กันและกระดาษ ฮัวอี้หรานลูบคลำแหวนซ่อนดารา แล้วยื่นทั้งหมดให้อย่างงุนงง ปลายนิ้วเรียวมั่นคงโบกสะบัดพู่กัน ไม่นานนักก็ได้มาภาพหนึ่ง มู่ไปหลิวอมยิ้ม ที่แท้เป็นเช่นนี้ หรานเอ๋อ เราไปกันเถิด เสียเวลามามากแล้ว ได้แล้วหรือ อืม หรานเอ๋อเลือกหยิบสักชิ้นแล้วตามข้ามา เลือกหยิบสักชิ้น คำนี้มีอิทธิพลต่อตัวฮัวอี้หรานมาก เพราะเขาให้นางหยิบ ย่อมแปลว่านั่นคือทรัพย์ของนาง ฮัวอี้หรานเล็งทองหนึ่งหีบไว้ พอจะเอื้อมมือแต่มู่ไปหลิวกลับดันมือนางกลับเสียก่อน แล้วบอกให้นางเลือกเพื่อสิ่งใด หากวัดกันที่ราคา สะเก็ดดาราสีรุ้งนั้นมีราคามากกว่าหยกม่วงเจ็ดหีบ กล่าวได้ว่าล้ำค่าอย่างยิ่ง ฮัวอี้หรานหยิบกล่องไม้เล็กๆสีดำสนิทขึ้นมา กล่องนี้หรือ อืม ไปกันเถอะ เห็นฝ่าบาทแคว้นมู่อมยิ้มมองนาง คล้ายมองเด็กโง่และไร้เดียงสาคนหนึ่ง ฮัวอี้หรานรู้สึกขุ่นเคืองไม่น้อย โลกของนาง ค่าเงินระหว่างประเทศ มีทั้งแข็งตัวและอ่อนตัว แต่ค่าทองคำไม่ค่อยผันแปร ถือเป็นการซื้อขายที่มาตรฐานที่สุด ใครจะไปทราบเล่าว่าสะเก็ดดาราจะมีราคาค่างวดเท่าใด นางมิใช่คนในยุคนี้เสียหน่อย เฮ้อ เด็กโง่ที่ใดกัน พี่สาวอายุมากกว่าเจ้าเสียอีก หรานเอ๋อที่เรียกจนติดปาก สมควรเปลี่ยนเป็นหรานเจี่ยตั้งหากเล่า อ๋อ ฮัวอี้หรานหลุดเสียงร้องเล็กน้อย นางมัวแต่บ่นว่ามู่ไปหลิวในใจ จนเผลอเดินชนแผ่นหลังกว้างเข้าอย่างรุนแรง สองขาพลันเสียหลักหวิดจะล้มคว่ำ ชั่วกระพริบตา มู่ไปหลิวรวบนางไว้ในอ้อมกอด ด้วยแขนเพียงข้างเดียว มือข้างที่ว่าง เอื้อมมาเหน็บเรือนผมที่หลุดลุ่ย จากการหาสิ่งของเมื่อครู่ ทัดใบหูเล็ก ใบหน้าหล่อเหลายกยิ้มประดับริมฝีปาก ประหนึ่งจะฉุดกระชากวิญญาณผู้คนให้ลุ่มหลง นี่มิใช่เวลาจะมาเร่าร้อนเสียหน่อย เดิมทีภรรยาอยากสวมกอดสามีนั้นมิใช่เรื่องผิด แต่อย่างไรก็รอให้พ้นอันตรายก่อน ฮัวอี้หรานใบหน้าแดงก่ำ นางนาหรืออยากสวมกอดเขา อ้อ ฝ่าบาทแคว้นมู่ต้องกินยามาผิดแน่ๆ เดิมทีสองเส้นทางในเจ็ดเส้นทางคือทางออก หากมาตามลำพัง แน่นอนว่าฮัวอี้หรานต้องรู้สึกยุ่งยากใจแน่ แต่ยามนี้ผู้นำทางคือมู่ไปหลิว สำหรับนางเขาเป็นบุรุษที่เชื่อถือได้ และฝีมือเก่งกาจอย่างยิ่ง การเดินตามเขาอย่างว่าง่าย จึงเป็นสถานการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นในยามนี้ดูดูไปแล้วช่างคล้ายภรรยาตัวน้อยที่หวาดกลัวโลกล่าให้สามีนำพาเดินทาง นางยกยิ้มให้แก่ความคิดขำขันของตนเอง แต่ปฏิเสธไม่ได้ว่าแผ่นหลังของเจ้าครองแคว้นมู่นั้นกว้างและชวนให้จิตใจสงบเมื่อยามมอง เดินวกวกวนวนอยู่ราวสองเคอหญิงสาวหลับตาเล็กน้อยเมื่อปะทะกับแสงสว่างที่อยู่ด้านนอกมู่ไปหลิวผิวปากตามสัญญาณไม่นานนักวิหกเพลิงตัวเดิมก็บินเข้ามาใกล้ฮัวอี้หรานก้าวเท้าขึ้นอย่างนุ่มนวลค้อมศีรษะขออภัยเล็กน้อยเขาอายุตั้งหลายพันปีอย่างไรก็เป็นสัตว์อาสูรที่ควรเคารพมู่ไปหลิวก้าวตามขึ้นมาด้วยสีหน้าผ่อนคลาย แน่นอนว่าได้ของมา ท่านผู้เฒ่าสกุลซ่งเจ้าเล่ห์ทำข้าเสียเวลาไม่น้อย เสียงอวินเฟิงตอบรับเป็นภาษาที่นางแปลไม่ออกอยู่ดี เห็นเพียงรอยยิ้มประดับริมฝีปากของมู่ไปหลิว ข้าฝีมือตกหรือ อืม โลกล่าผันแปร ข้าเองก็เช่นกัน วิหกเพลิงบินอยู่ราวๆหนึ่งชั่วยาม เขามาส่งพวกนางที่ชายป่าอีกแห่ง ซึ่งไกลจากที่เดิมมาก ฮัวอี้หรานคว้าผลเดือนมานั่งกินแก้เบื่อ ระหว่างที่รอแผนการต่อไปของมู่ไปหลิว ไม่นานนัก รถม้าห้าคันก็มาถึง หนึ่งในคนขับรถม้าคือกู้เว่ยหมิง นางนึกชงนใจ คราวนี้ต้องใช้รถม้าห้าคันเชียวหรือ คุณชาย หุบเขากิเลนจะเปิดรับเหล่าวานิชในอีกไม่กี่วัน อย่างไรเรารีบเดินทางกันเถอะ กู้เว่ยหมิงกล่าว มู่ไปหลิวพยักหน้า เขาลูบแผงลำคอวิหกเพลิงด้วยรอยยิ้ม แล้วพบกันใหม่ ว่างๆไปเยี่ยมข้าที่แคว้นบ้าง วิหกเพลิงโบยบินจากไป มู่ไปหลิวพยักหน้ารับหันมาถาม เตรียมพร้อมหรือไม่ คุณชายอย่ากังวล วานิชสกุลไปยังไม่ได้สติ ขอเพียงเราเข้าเขตแดนหุบเขากิเลนได้ เขาย่อมไม่กล้าออกมาโวยวายว่าถูกช่วงชิงขบวนสินค้า กู้เว่ยหมิงยกยิ้ม เขาเองก็อยากสั่งสอนวานิชสกุลไปผู้นี้ไม่น้อย เดิมทีวานิชสกุลไปนั้นเคยมีสัมพันธ์ที่ดีกับแคว้นมู่ แต่เมื่อฝ่าบาทประสบเหตุร้ายที่ผ่านมา วานิชสกุลไปได้เผยธาตุแท้ว่าเป็นพวกเขี้ยวลากดิน ทำให้เขาทั้งชิงชัง ทั้งอยากลงไม้ลงมือ สบโอกาสที่ฝ่าบาทต้องการปลอมตัวเป็นวานิชเข้าหุบเขากิเลน แน่นอนว่ากู้เว่ยหมิงย่อมเลือกให้วานิชสกุลไปเป็นผู้โชคร้าย คุณชายสกุลกู้ผู้มีแค้นต้องชำระ ยื่นสารตราประจำตัววานิชให้มู่ไปหลิว อืม หรานเอ๋อ ออกเดินทางเถอะ ฮัวอีหรานขึ้นไปบนรถม้าใหญ่คันเดิมอย่างว่าง่าย นางรู้สึกง่วงไม่น้อย จึงจัดแจงวางหมอนและผ้าห่มล้มตัวลงนอน ค่อยฟังแผนการทีหลังเถอะ ยามนี้นางอยากไปสนทนากับโจวกงมากกว่า ฟังต่อทันทีไม่มีสะดุด สมัครสมาชิกพรีเมียม ดูก่อนใครทุกวัน สมัครไม่เป็น ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวก สามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ